สนับสนุนโดยสมาคมบริษัทจัดการลงทุน SME News Alert สมัครง่ายๆ เพียงแค่กดดอกจัน 473 699 900 แล้วกดโทรออก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Smart Planning นะคะ รายการที่จะมาแนะนำเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับการออมและการบริหารเงินอย่างชาญฉลาดนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันนิสารัตน์นะคะมารับหน้าที่แทนคุณชนิดา1วันนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะก็ยังคงมีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวในช่วงของ Money Wiz นะคะเราจะไปติดตามกันค่ะ ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจขาลงแบบนี้ คนตกงานเป็นจำนวนมากนะคะทำให้หลายๆคนกำลังว่างงานกันอยู่ ในขณะที่เทคโนโลยีตอนนี้ก็มีความทันสมัยมากขึ้น อินเทอร์เน็ตเข้ามามีส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตของคนเรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปพบกับช่องทางการสร้างรายได้บนอินเทอร์เน็ตนะคะสำหรับใครที่ว่างงานกันอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจนะคะ ที่จะเริ่มสร้างธุรกิจที่เป็นของตนเองผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะคะ แต่ว่าในช่วงแรกนี้นะคะ เราจะไปติดตามกันก่อนค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวในสังคมตลาดทุนค่ะ
ปลุกกระแสตลาดบ้านพร้อมอยู่ด้วยการเดินหน้าเปิดตัวแคมเปญใหม่ที่ใช้ชื่อว่า AP5 Wonders กับ 5 ข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับบ้านเดี่ยวและทาวน์เฮาส์บนทำเลทองทั่วกรุงเทพรวม 15 โครงการได้อย่างน่าสนใจ งานนี้บริษัท Asian Property Development จำกัดมหาชนหรือ AP ได้ร่วมกับทางธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน จัดโปรโมชั่นกระตุ้นกำลังซื้อบ้าน ด้วยการมอบ 5 ข้อเสนอสุดพิเศษให้กับท่านลูกค้าที่จองซื้อบ้านในเดือนมิถุนายนนี้กับ AP5 Wonders ทั้งส่วนลดสูงสุดถึง 2 ล้าน ที่พ่วงมากับของกำนัลเพิ่มเติมในโครงการ ไม่ว่าจะเป็น LCD TV ชุด Home Theater เครื่องปรับอากาศ และอื่นๆ อีกมากมาย ที่พร้อมให้ขนย้ายเข้าบ้านใหม่ได้อย่างมีความสุข โดยเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ดังอย่าง Index Living Mall ได้มามอบส่วนลดเพิ่มอีก 7% จากราคาสินค้า Joy Price ขณะที่พันธมิตรหลักอย่างธนาคารไทยพาณิชย์ ได้ให้สิทธิพิเศษทางการเงิน ผ่านแคมเปญนี้ถึง 3 ต่อประกอบไปด้วย ดอกเบี้ยกู้บ้าน 0% นาน 12 เดือน การรับสิทธิ์แบ่งจ่ายเงินจองได้ถึง 4 เดือน ผ่านบริการแบ่งจ่ายรายเดือน SCB ดีใจ